แล้วเรามายืนทำอะไรกลางแดดร้อนๆนะ
เราจะพาเพื่อนๆมาเปิดบ้านของกวางกับน้ำหวานเนี่ยครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนี่อยู่บ้านเหรอทำไมต้องใส่แว่น
ตาเจ็บครับผมเป็นอุบัติเหตุนิดนึงครับผมจากการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
อ๋อ ค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวพาไปทัวร์บ้านกันเลยดีกว่า
ไปเถอะไม่ไหวแล้ว
เชื่อไม่ไหวแล้วร้อน เพิ่งเข้าบ้านเริ่มจากป้ายที่สนิมเกาะอันนี้ไม่ได้มาจากสนิมของหน้าฝนแต่อย่างใดนะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณกวางตั้งใจใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเป็นป้ายที่ได้มาจากที่เชียงใหม่ครับผมไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขารับทำป้าย
ยุให้ซื้อ
เขาเลยบอกว่าพี่ขอป้ายแบบเป็นป้ายเหล็กแล้วเดี๋ยวมาปล่อยให้มันสนิมขึ้น
แต่ตอนนี้หวานว่าใครโดนน่าจะต้องไปฉีดบาดทะยักอะมันดูหนักมากไปไปเข้าบ้านเถอะร้อน
ใช่ ไปเถอะไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าบ้านเขาบอกคุณกวางเป็นคนที่แบบ smart มาก smart home
นี่จะไม่เข้าบ้านสักทีใช่ไหม
เอาไม่เข้าเราต้องยืนตากแดดก่อน
อันนี้ก็เป็นกระดิ่งแบบ smart home นะครับก็คือพอกดแล้วมันจะไปดังที่มือถือแล้วเราก็จะเห็นหน้าคุยกับคนที่มากดกิ่งได้อะไรเงี้ย
อ๋อ สาวๆกดกิ่งก็
ก็จะบอกว่าไปก่อนหวานอยู่
เข้ามาในบ้านนะคะหลายคนก็จะสงสัยว่าทำไมหญ้าเยอะดินเดินมันดูแบบเกอะกรังกันแบบนี้
ลูกชายเราเองครับผมน้องวากิ่วนะครับเป็นหมาเกรดเดนร่างยักษ์สูงเกินน่าจะเกิน180 แล้วนะฮะตัวใหญ่มากนะครับผมก็เป็นที่วิ่งเล่นของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเขาวิ่งตะกุยอะไรเงี้ยหญ้าเยอะก็กระจุยหมด
ใช ใช่ อันนี้เป็นต้นที่มี story มากๆเลยเกี่ยวกับคู่รักของเราแสดง
ต้นพระโชคนะครับผม
ใช่ค่ะคือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าคุณแม่หวานเนี่ยซื้อมาให้แล้วก็บอกให้เลี้ยงดีๆถ้ามันตายเนี่ยจะไม่ให้แต่งงาน
แล้วมันตายครับผม
แล้วมันตาย
ตายแบบตายจริงๆนะครับคือไม่เหลืออะไรเลยเหลือเป็นกิ่งแห้งๆไม่มีใบไม้เหลือเลยอะไรเงี้ยแม่เขามาช่วยตัดแต่งแล้วก็ให้น้ำมันก็ฟื้นเฉยเลยฮะ
ตายเป็น ใช่ค่ะ คือช่วงที่มันตายก็คือช่วงที่เราเลื่อนงานแต่งอะค่ะคือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเห็นไหมเชื่อเรื่องมูเตลูบ้างไหมเชื่อยัง
ไม่เชื่อ
<laughs> แต่ต้องบอกว่าแต่ก่อนนะตรงเนี้ยมันจะเป็นหญ้าออกโตพุสที่พี่กวางรักนักรักหนา
ตายหมด
เพราะว่าน้องหมาฉี่ใส่มันก็จะตายเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นซากปรักหักพังนะคะที่ได้มาจากตอนช่วงโควิดที่หยุดงาน
คือพยายามจะปลูกผักสวนครัวในบ้านใช้เองนะครับผม
ใช
ไม่สามารถครับเป็นนักร้องดีกว่าครับอย่าเป็นคนสวนเลยครับ
่ <laughs> ไม่ work อะเราปลูกอะไรก็ไม่เคย work เลย มุมนี้ก็จะเป็นมุมสวนที่แต่ก่อนเป็นมุมแบบว่ากินกาแฟ
ซื้อบ้านหลังนี้เพราะมุมนี้นะครับผมเพราะคือตอนแรกเนี่ยกะจะซื้อบ้านข้างๆนี่ครับแต่บ้านข้างๆอ่ะมันไม่มีโซนข้างนอกแต่พอเราเดินมาบ้านเนี้ยปุ๊บอ้าวตรงนี้มีโซน
มุมนี้เลย
outdoor ด้วยแล้วกวางเป็นคนชอบ outdoor ก็เลย
โอ้จริง
หลังนี้แหละได้เลย
คือพี่กวางเป็นคนชอบ outdoor ขนาดที่แบบสมมติไปกินข้าวไปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องเลือกร้านที่มี outdoor ร้านที่มีแอร์นั่งกันสวยๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบเขาจะชอบร้านที่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะนั่งของเขาได้ว่าก็ต้องนั่งไปด้วย ไปเหอะร้อนไหมไม่ไหวละ
ไม่เห็นร้อนเลย
ร้อนมากไม่ไหวแล้ว
ไม่มีใบไม้ร่วงใบหนึ่งด้วยพี่
ไหนเก็บสิรออะไรล่ะ
คือหวาน
ว่าไม่ชอบ
อีกนิดนึงจะต้องไปหาหมอแล้วนะครับผมคือหวานเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เกลียดกลัวการใบไม้ร่วงมากอะไรอย่างเงี้ย
หวานไม่ชอบอ่ะ
คือแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพี่กวางเดี๋ยวหนูจะไปกวาดหน้าบ้านนะ
ไม่หวานชอบใช้คำว่าหวานจะไปทำในสิ่งที่รัก
เพราะว่าทำทีไรก็จะโดนว่าเขาก็เลยไม่กล้าบอกเขาเอาไปกวาด
ใช่หวานก็จะมี
คือรอเย็นหน่อยก็ได้คือบ้านมันมีต้นไม้มันก็ต้องมีใบไม้ร่วง
มันไม่ใช่ มันดูเหมือนบ้านผีสิง นึกออกมาบ้านที่มีต้นไม้แบบร่วงเต็มเลยอ่ะมันดูน่ากลัวแล้วประกอบกับเรามีน้องหมาซึ่งน่ากลัวสำหรับคนแถวนี้อยู่แล้ว
คิดมากไปเองอ่ะ
มาดูโซนคุณกวางค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นโซนของกวางเองนะครับผมก็เป็น ไอเย็นกิวก็เรียกว่าเป็นกาลาดละกันนะครับผมแล้วจะคุยรู้เรื่องไหมเล่า
ก็เขาอยากคุยด้วยอ่ะเข้าบ้านก่อน
ปิดก่อนเป็นโซนกาลาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถแบบที่เพื่อนๆมาฝากเก็บไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาไปวิบากทีมันก็ต้องแบบขนกันขึ้นรถตู้รถกระบะอะไรไปอย่างเงี้ยก็ไว้ที่เดียวมันก็สะดวกกว่าอะไรเงี้ยนะครับผมก็เป็นโซนที่เก็บรถด้วยซ่อมรถด้วยดูแลรถตัวเองด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นที่ห้องเก็บเครื่องมือนะครับมีหมวกกันน็อกมีพวกเครื่องมือทูต่างๆ
เขาอะเป็นแบบเป็น biker อย่างงี้ใช่ไหมเขาชอบมอไซค์ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่หวานซ้อนเขาอะนับครั้งได้เลยเพราะว่าหวานเป็นคนไม่ชอบสวมหมวกกันน็อกเพราะว่าหวานกลัวสิวขึ้น
แล้วถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกกวางก็ไม่ค่อยให้ซ้อนเราก็ไม่บังคับด้วยถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดีกว่าบินไปเจอกันที่ปลายทางดีกว่า
ก็ไม่ให้ไป อืม ใช่
อันนี้วิบากด้วยพี่
อันนี้ไม่วิบากครับอันนี้เอาไว้ซื้อแกงกลับบ้านครับผม
แต่กูเตอร์
สกูตเตอร์อันนี้เป็นของขวัญวันเกิด
ใช่
จากคุณน้ำหวานครับผมเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวซิ่ง
ไปไปเข้าบ้านร้อนมากไม่ไหวแล้วไปไปไปค่ะ
ไป เชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าบ้านทุกบ้านมันต้องมี story ถูกปะ
มีด้วยเหรอ
บ้านนี้ก็มีหลายคนบอกเฮ้ยทำไมกล้าที่จะแบบว่าเอากุญแจบ้านเสียบไว้ข้างนอก
อ๋อ เนื่องจากหมาของเราเนี่ยมันตัวใหญ่มากนะครับแล้วมันกระโจนใส่คนเนี่ยก็เลยใช้วิธีขังคนในบ้านแล้วปล่อยหมาข้างนอกครับผม
ใช่แล้วเวลาคนที่พาหมามาปล่อยก็ต้องใช้กุญแจในการเปิดเข้าเปิดออกเพราะว่าหมาเรามีความสามารถพิเศษก็คือสามารถเปิดประตูเองได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกุญแจคาไว้นี้ตลอดนะคะแต่ไม่ได้คาไว้ทั้งวันนะคะเดี๋ยวโจรมา
ไป
เข้าบ้านไป
ร้อนร้อนร้อน
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ด้วยความที่หวานเป็นคนเชื่อในเรื่องของมูเตลูมากๆคุณแม่พี่กวางก็เช่นกันนะคะได้รับการถ่ายทอดมา
แรกๆที่มาคุณแม่ก็จะมาแบบเหมือนมาจัดบ้านให้อะไรเงี้ยแม่เขาจะซ่อนในพวกแบบเครื่องรางฮวงจุ้ยต่างๆเนี่ยจะซ่อนจุดเล็กๆเล็กๆอยู่เต็มบ้านเลย่นะครับแล้วก็ค่อยๆหายไปทีละอันเพราะว่า
ของขลังทั้งหลาย ใช คุณแม่ดูอยู่ปะเนี่ย
ไม่ดูหรอกเพราะว่าลูกชายไม่เชื่อลูกชายก็จะค่อยๆเก็บออกไปทีละอันสองอันอันสองอัน
ใช่เขาจะเก็บไปทีละสองอันแล้วก็รวมถึงหวานด้วยก็เลยหมดแล้วนะคะ
พวกโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบโซนนั่งเล่นโซน entertain ต่างๆนะครับดูหนังเล่นเกมฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับ home theater เครื่องส่งเครื่องเสียงอะไรต่างๆ PlayStation อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเล่นเกมติดเป็นช่วงๆนะบางช่วงก็ติดแบบงอมแงมถึงเช้าอะไรเงี้ย
รก รกมาก โอ้ย ช่วงติดเกมนี่คือแบบออนไลน์คุยกับเพื่อนโอ้โหยิงนัดกันเป็นทีมคนบ้าเลยอะ
ก็จะนอนเล่นถึงเช้าอะไรเงี้ยที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพวก Call of Duty อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งเล่นจบไปก็ Last of Us นะครับผมเป็นเกมโปรดเกมชอบเลยครับ
แล้วเขาให้หวานลองเล่นด้วยนะ เขาไม่รับหวานเข้าทีมอะ
<laughs> หวานจะถนัดพวกเกมแบบไอ้
เก่งนะ
Nintendo ที่มันแบบแค่ถือแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงทุบๆอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะ
เขาเคยซื้อ VR ให้หวานเพราะหวานแบบอยากได้มากจะต้องอยากได้จะเล่นถ้าซื้อมาเล่นเล่นเล่นสรุป
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
ไปเล่นบ้านเพื่อนเยอะกว่า
หวานเคยเล่นแล้วหวานหงายหลังตึงไปเลยอ่ะมันเป็นแบบลงรถไฟเหาะแล้วหวานถอยแล้วหวานหงายตึงไปแล้วหวานก็เลยเลิกเล่น
รถไฟเหาะ
เป็น smart
บ้านนี้ก็จะเป็นบ้าน smart home นะครับผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ทำเองอะไรเงี้ยก็จะมีอย่าง
อ่ะ
Google อะไรเงี้ยสั่งเปิดปิดไฟได้
อันไหนลอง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 
Hey Google lights off ก็จะปิดห้องอื่นห้องอื่นห้องอื่นไม่ปิดห้องนี้
<laughs> มันดื้อ
ทำไมไปปิดห้องนู้นล่ะคือกวางเป็นคนที่ไม่ชอบแบบว่าเดินไปปิดไฟเดินไปเปิดทีวีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพอเรานั่งแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากไปไหนแล้วเราอยากแบบอยู่เฉยๆสบายๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบ smart home มันก็สามารถจัดการให้เราด้วยคำสั่งเดียวบอกว่าเราจะขึ้นห้องแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะปิดให้หมดแล้วก็เปิดห้องนอนเปิดแอร์ห้องนอนรอไว้ให้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะเขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่หวานเป็นคน manual ไงหวานเชื่อในตัวเองมากกว่า แต่เรื่องแบบเนี้ยเรื่องความไฮเทคของบ้านอะทำให้ตีกันแบบหลายครั้งมากแล้ว
โดยเฉพาะในห้องครัวซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะต่อมานะครับผมถัดกันไปเลยนะครับก็เป็นห้องดนตรีนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีเป็นเครื่องดนตรีไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นเสียงออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับเวลานัดวงมาซ้อมกันเนี่ยเขาก็จะซ้อมในหูฟังกันนะครับผมทุกคนก็จะใส่หูฟัง
อ่ะค่ะ อ่ะ
4-5 อันแล้วก็ตีกลองเล่นกีตาร์ร้องเพลงก็จะไม่มีเสียงเล็ดลอดออกไปข้างนอกก็เหมาะกับบ้านในหมู่บ้านที่ไม่ได้ทำห้องเก็บเสียงห้องต่อไปอันนี้เป็นห้องกินข้าวครับผม
ใช้บ่อยที่สุดแล้วอย่างโต๊ะกินข้าวเนี่ยหวานก็จะไม่ชอบให้มันมีแบบอะไรอะไรวางทุกคนก็จะวางกันเละเทะเลยดีอยู่ได้วันเดียวก็จะแบบว่ากลับเข้าสู่ยุคเดิมแล้วมันไม่ได้วางแค่มุมนั้นไงมันจะลาม
แรกๆมันจะวางแค่มุมนั้นครับ
อืม
เสร็จปุ๊บมันจะค่อยๆลาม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 มาเรื่อยๆหวานเขาก็แก้ปัญหาหลายวิธีนะครับมีทั้งเอาแบบเป็นโต๊ะหมุนมาวางตรงกลางเพื่อแบบจะมีเทียนมีอะไรให้มันโต๊ะมันแบบเกือบเต็มไว้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็สู้พวกกวางไม่ได้หรอกครับกวางก็ยกไอ้โต๊ะหมุนทั้งอันนู้นไปไว้ตรงนู้นนะฮะแล้วก็วางของเหมือนเดิม
อืม แต่ว่าเรื่องปัญหาบน
พักไว้สักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
โต๊ะกินข้าวนี้ก็เป็นปัญหาที่ทะเลาะกันบ่อยมากรองมาจากห้องครัวซึ่งทะเลาะกันบ่อยที่สุด
ก็เราขี้หงุดหงิดอะไรก็ทะเลาะกันหมด
ไม่ได้กินหงุดหงิด
ไปห้องต่อไป
ค่ะ Welcome Welcome
อันนี้เป็นออฟฟิศของคุณหวานเขานะครับผมห้องนี้เลยครับ
ค่ะ ห้องนี้อ่ะเดี๋ยวปิดประตู
เออมีประตูสไลด์ด้วย
สไลด์แต่เวลานินทากันได้ยินนะเพราะพี่กวางเป็นคนหูดีมากๆสมมติว่าหวานแบบทำอะไรในครัวแล้วหวานนินทาเขาอะอย่าคิดว่ากระจกแค่นี้จะทำอะไรได้ได้ยินหูดีมากหูดีเป็นกิโลเลยอะ
กล้องวงจรปิดบ้านกวางฟังเสียงได้ด้วยนะครับผม
โอ้โห smart home จริงๆ
ใช่ครับ
อ่ะเชิญค่ะ
เปิดสิเชิญแล้วปิดคืออะไรวะ
<laughs> นี่ชอบ
ห้องต่อไปครับมาเลยครับอันนี้ต้องให้คุณหวานนำเลยครับผมเป็นออฟฟิศของคุณหวานนะครับห้องนี้
ค่ะก็จะเป็นครัวที่ไม่ชอบให้รกนะคะแต่ก็จะมีความ smart อยู่นิดนึงตรงที่ก็จะมีเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ Google
อันนั้นก็เป็น Google Home เหมือนกันแต่ว่าจริงๆตัวนี้กวางซื้อไว้ให้หวานเขาเวลาทำอาหารอะไรเงี้ยครับปกติเปิดสูตร
เป็น Google Home นะ
YouTube เนี่ยต้องเอามือถือมันดูมือนึงทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมตัวนี้มันก็จะเหมือนบอกสูตรเป็นข้อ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 ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้ใช้นะครับ
หวานใช้เปิดเพลงไงจุดที่ทำให้เราทะเลาะกันบ่อยสุดคือนี่เลยตู้ล้างจานนะคะ
เครื่องล้างจาน
เออเครื่องล้างเปิดดูซิ
ซึ่งล้างยังวะ
ยัง
ยังไม่ได้ล้าง
หวานจะไม่ยุ่งกับตู้นี้เลยหวานจะไม่เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยหวานไม่ชอบมาก
จริงเครื่องล้างจานเถียงกันมาบ่อยมากนะครับว่าสรุปว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดครับสำหรับ
ๆมันไม่สะอาด
กวางว่ามันสะอาดมากนะครับเพราะว่ามันมีทั้งฉีดน้ำแรงดันลงผงซักฟอกมันทั้งลงน้ำยาเคลือบและอบร้อนอีกหนึ่งทีนะครับผมคือมันต้องสะอาดมากๆอ่ะแต่มันจะมีสักประมาณ100ชิ้นมันจะหลุดมาสักชิ้นหนึ่งที่แบบ
จะดูรูปไหมล่ะ
ติดคราบอยู่แหม100ชิ้นหลุดมาอันนึง
มันไม่ได้หลุดมาอันนึงล่าสุดคือมันหลุดมาทั้งแผงเลย
คนใช้ใช้ไม่เป็น
ทุกอย่างหวานล้างมือหมด
แล้วมันก็ต้องมากองอยู่ข้างซิงค์อย่างนี้เห็นไหมฮะ
เอออันนี้ก็เป็นหนึ่งปัญหาที่เถียงกันบ่อยมาก
ไอเนี่ยเสร็จปุ๊บก็เอาเข้าตู้ได้เลย
ความไว้ตรงเนี้ยคือมันดีแล้วก็
ดียังไงวะแล้วก็ล้มโคมคามคุ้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 ม
น้ำยาล้างจาน มันก็ต้องมีล้มกันบ้างไม่
ก็เหมือนกันไอ้นี่ก็มีนานๆหลุดมาบ้างชิ้นหนึ่ง
อันนี้มันล้มมันเป็นเรื่องปกติปะมันไม่ได้ทำร่องไว้สำหรับแบบ พอพอเดี๋ยวทะเลาะกัน <laughs>
นี่เครื่องปั่นนี้ก็ทำความหงุดหงิดบ่อยเหมือนกันนะคือไอ้เครื่องปั่นเนี้ยมันจะมีมาหลายหัวมากเอาให้เขาดูสิคือมันมีหลายหัวมากนะครับผม ไอ้หัวเนี้ยถ้าดูกันก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันเป็นเอาไว้สำหรับปั่นน้ำผลไม้เครื่องปั่นสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือนางก็ไม่เข้าใจนางก็เอามาปั่นพริกปั่นกระเทียมปั่นอะไรอยู่นั่นน่ะ
เมื่อวานก็เพิ่งปั่นพริกกับกระเทียมรู้ได้ไงจับได้แล้วเหรออุตส่าห์
แล้วคือมันปั่นก็ไม่ละเอียดเอาออกก็ยากแล้วก็คืออะไร
รีบล้าง ปั่นละเอียด
คือไม่เข้าใจคือปั่นกระเทียมเนี่ยมันใช้แค่นี้เองอันจิ๋วเดียวเนี่ยอุตส่าห์ซื้อของแบบดีๆมาให้อะไรเงี้ยแค่เนี้ย รู้แล้วทำไงเอานี้ขึ้นไปเก็บข้างบนดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา
ถ้าหนูเอาเครื่องปั่นสมูทตี้มาปั่นกระเทียม
ก็ไม่มีใครกินสมูทตี้อยู่แล้วป่ะ
แล้วมันไม่ใช่ถูกต้องไง
มันไม่ต้องถูกต้องมันถูกใจไง
เออเนี่ยเอานี้ไปเก็บดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งไว้อ๋อ
ครับผม
วันนี้ทำขนมให้ทุกคนด้วย
มันมีต้นไม้งอกมาด้วยอ่ะ
ทำไว้แล้ว ใช่ ต้น
ไม่ชื่อที่หนูรู้มันไม่ใช่ชื่อมันมั่วจะบอกให้เขา
อะไรก็ไม่รู้รู้แต่หวานชอบเออใครรู้ว่าต้นอะไรบอกหน่อยคือไปปากคลองแล้วว่ามันสวยดี
นะ อ๋อ เออคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเราสองคนเป็นคนชอบต้นไม้ชอบอะไรอย่างนี้แหละแต่ไม่รู้จักมันไม่รู้จักว่าต้นนี้เรียกว่าอะไร
อืม เออบอกหน่อย
ซื้อที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่บอกหน่อยนะอยากรู้มาถึงโซนนี้นะคะแก๊สเหล่านี้หวานจะไม่ค่อยชอบให้คนอื่นใช้ถ้าหวานไม่ได้ใช้หวานใช้เสร็จหวานก็ต้องยกขึ้นมาเอาสเปรย์ฉีดแล้วก็ทำความสะอาดทุกจุดนะคะก็จะต้องสะอาดเอี่ยมเพราะไม่งั้นมันจะเหม็นเนี่ยสะอาดเอาหน้านาบได้เลยลองไหม
บอกแล้วหวานเป็นโรคแบบเกี่ยวกับความสะอาดเนี่ยคือแบบเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยบ้านมันต้องมีรกมีเลอะบ้าง
อันนี้ decorate ด้วยไหมพี่
ใช่ใช่
อันนี้ต้องขอบคุณ
จริงเหรอ
KFC นะคะแฟนคลับพี่กวางเขาให้ดอกไม้พี่กวาง
ไม่ใช่แบรนด์ไก่ย่างครับผม
เป็นกวางแฟนคลับนะคะให้ดอกไม้พี่กวางมาแล้วก็เราก็มาประดับบ้านส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามาทำเป็นดอกไม้อันนี้ก็จะโขกหัวบ้าง
ครับ เอามาทำเป็นดอกไม้แห้ง ไม่ถึง
ประจำ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้องหมา
ระวัง
ลองดูไหมลองดูไหม
ไม่ดีกว่าพี่ไม่ดีกว่าพี่เดี๋ยวเอาไว้เล่นพื้นที่อื่นเดี๋ยวฝากกับคนดูพี่
<laughs>
<laughs> แล้วเราจะพาขึ้นไปข้างบนได้ไหม
อยากดูข้างบนก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูว่าข้างบนมีเรื่องอะไรลับๆของเราอยู่ข้างบนบ้าง
มีเรื่องลับๆด้วยหรอแต่รู้ว่ามีห้องแห่งความลับอยู่ข้างบนนะคะเป็นห้องซึ่ง
แน่นอน อืม
บอกไม่ได้อะต้องเม้นมาเยอะๆถ้าอยากดูงั้นเราจะจบตรงนี้ตอนนี้เลยเหรอ
หมดแล้วที่เหลือมันเป็นห้องน้ำแล้วอย่าไปดูเลยครับ
อ๋อเหรอโอเคถ้าอยากดู
ครับ
EP ถัดๆไปอะไรเงี้ยก็เข้ามาดูกันได้นะคะที่ AtimeOnline นะคะ
ครับผม
รายการ My Love Is
ครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่กดได้ลงไปเลยนะครับผม
<laughs> แล้วคือไม่ได้มีแค่รายการของเราไง มันก็จะมีรายการของพี่ๆเซเลบท่านอื่นอะไรเงี้ยที่น่าสนใจนะ แต่ของเราก็น่าสนใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นต้องติดตาม EP ถัดไปนะคะ EP ถัดไปลับอะเรื่องลับอีกแล้วอะเรามีแต่เรื่องลับๆนะ
อืม ใช่ครับผมรอชมแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมกวางกับน้ำหวานครับ
บ๊ายบาย